มาครับผมวันนี้พี่นนท์จะมาลองแชทโลกนะครับผมห้องนี้เต็มนะครับ โอเคได้ห้องแล้วนะครับผม เปิด เขาบอกว่าถามป่าหรือ off นะครับผมพี่นนท์บอกป่าครับ จัดไปครับผมมาลุ้นกันว่าจะชนะไหมเกมนี้นะครับผมแชทโลกนะครับ มีคอน2ตัวนะครับผมแล้วก็ commander 3คนนะ โอเคจังหวะนี้พี่นนท์ป่านะครับผมเล่น Tachi นะครับ ชื่อเดียวกับพี่นนท์เลยนะครับผมนน Tachi นะพี่นนท์เลยชอบเล่นตัวนี้นะครับผมชื่อเหมือนกันนะ จังหวะนี้ก็ฟาร์มปกติเลยนะครับผมพี่นนท์จะกอนะครับผมช่วงที่ไม่ได้บวกพี่นนท์จะกอคลิปนะครับเดี๋ยวเวลาตอนบวกนะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะปรับให้ช้าลงนะครับผมตอนนี้ก็ฟาร์มปกติเลยนะครับผม ฟาร์มป่านะครับ อันนี้ก็ออกชิ้นรองมาก่อนนะครับออกชิ้นรองแล้วก็ออกรองเท้าเลยนะกันซีซีไว้ก่อนมาแล้วครับผมจังหวะนี้นะจังหวะบวกแรกนะครับผม บิลเดอร์น่าจะไม่รอดนะจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมชาร์จโอ้โหโดนแต่เพื่อนไม่เข้านะครับผมเราก็ไม่เอานะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมได้เปรียบแล้วก็มังกรนะจังหวะนี้ก็ได้มังกรไปสวยงาม เอ๊ะเหมือนเพื่อนจะเล่นนะมังกรเล็กนะครับผมขอแล้วกันเพื่อนบอกอย่าแย่งมังกรนะจัดมาแล้วนะครับผมพี่นนท์จัดมา <laughs> ให้มันเดินเร็วนะครับผมใครได้มังกรเล็กนี่เดินไวนะยิ่งป่าได้นะยิ่งดีเลยจังหวะนี้นะครับผมเพื่อนบอกว่าจะเอาแต่ไม่เอานะครับผม นี่แต่เลกเตอร์เข้านะครับผมไม่รู้กันนะครับไม่รู้กันเพราะว่าไม่ได้คุยกันนะครับผมแชทโลกนะ โอเคจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ Tachi นะครับผมเป็นตัวที่เล่นยากอยู่นะเล่นยากมากๆนะครับผมกว่าจะเก็บ stack ได้นะครับผมต้องมี ulti นะมี ulti เล่นได้ แต่ teamfight มันโหดอยู่นะ teamfight มันโหดเลยนะถ้าเล่น5คนนะเล่น5คนเล่น Tachi สุดยอดเลยนะ แต่เขาบอกว่าตัวมันกากนะครับผม ทุกสำนักเลยนะทุกสำนักบอกกากนะครับผมแต่พี่นนท์ก็ชอบเล่นนะตัวมันเล่นโหดดีนะ ป้าบชาร์จเข้าไปนะครับผมจังหวะนี้ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่2ตัวนะครับผมเพื่อนไม่เล่นนะครับผมก็รอป้อมแล้วกันนะ โอเคก็น่าจะได้ป้อมนะครับผมรอบนี้ อันแน่เขาไม่กลับนะครับผมเอาป้อมเขาไม่กลับน่าจะตายนะอย่างนี้ ตามนะครับผมพี่นนท์ตามนะจังหวะนี้ อันติลงป้าบแล้วก็ชาร์จไปอีกทีนะครับผม ป้าบโอ้โหเขาเยอะเกินนะครับผมกลับ จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่มานะเขาไม่มาซ้อนนะฮายาเตะเขาตายนะครับผม โอเคก็ได้มังกรไปนะครับผมพี่นนท์ก็ยังเล่นไม่ค่อยช่ำนะตัวนี้นะ ก็พอเล่นได้นะครับผมก็งูงูปลาปลาไปนะครับผมแต่ก็ยังไม่ตายนะตอนนี้ มาเจอทีมดีด้วยนะครับผมทีมนี้เขาเล่นดีนะแชทโลกนะครับผมเขามา3นะชื่อเขาเหมือนกันหมดเลยไม่รู้มา3หรือมา4นะแต่ชื่อเหมือนกัน3คนนะครับผมเหมือนมาเป็นแก๊งนะ ก็ผมมาเป็นแก๊งนะครับผม จังหวะนี้ก็ฟาร์มป่าเรื่อยๆนะครับผมไม่มีอะไรนะเพื่อนโซนให้หมดแล้วนะครับผมเจอทีมค่อนข้างดีนะครับก็สบายไปนะครับผม กะมาว่าจะมาเล่นกับแชทโลกนะครับผมไม่เคยเล่นนะ ก็ฟาร์มปกติเลยนะครับผมกรอเร็วนิดนึงนะครับผมก็มันไม่มีอะไรดูนะมันไม่มีอะไร fight นะครับผมตอน fight พี่นนท์จะหยุดให้นี่อย่างตอนนี้นะครับผมพี่นนท์ก็โซโล่เลยนะโซโล่คาป้อม นี่ คิซี่เป็นตัวบางอยู่แล้วนะครับผมปาบเรียบร้อยก็ได้ไปนะครับผมขาป้อมเลยก็ได้ป้อมกลางด้วยนะครับผม mage ตายนะ mage เขาตายก็ได้ป้อมเลย นี่โอเคจังหวะนี้ก็ หมดตี้นะครับผมฆ่าไปหมดตี้เราก็ได้คองนะครับผม จังหวะที่เขาตายนะครับผมเราก็มาเอาคองนะ ปึ๊บโอเคก็ได้ไปนะ ดูเหมือนจะง่ายนะครับผมเกมนี้นะก็ง่ายนั่นแหละ ง่ายเลยนะครับผมก็เจอทีมดีด้วยนะครับ โอเค warp กลับบ้านปล่อยมังกรนะครับผมปล่อยมังกรจากฐานนะมันจะได้ถึกๆหน่อย จะได้ดูอยู่กับเรานานๆนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็มา wave blue เขาด้วยนะครับผม รอไม่มานะครับผมเขาไม่มาลองดูลองเล่นไอริดูนะครับผมเผื่อจะฆ่าได้ แต่ก็ฆ่าไม่ได้นะครับผมไอริค่อนข้างเก่งนะเข้า late game นี่โคตรเก่งเลยแรงด้วย true damage ทั้งคู่นะครับผมตัวพี่นนท์ก็ true damage นะ Tachi นะ ชื่อเหมือนพี่นนท์เลยนะนนทจินะครับผมพี่นนท์ก็ตั้งชื่อนนทจินะครับผมนนดอทนะครับผม Tachi นะครับผม add มาได้นะครับ โอเคนี่ teamfight นะครับผม teamfight ข้างล่างอ้ามลง ulti มาล้าชัวร์ๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้นะเมื่อกี้ ทอนแรงมากนะครับผมทอนทีมเราแรงมากนะ triple kill นะครับผมจังหวะนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรนะก็เขาตายนะครับผมเราก็ได้มังกรนะมังกรได้ blue ด้วยนะครับผม ป่าเขาแทบไม่ได้ blue เลยนะครับผมพี่นนท์เวทมา 2-3 ตัวแล้วนะ เขาแทบไม่ได้ blue เลยนะเกมเนี้ย ทีมเราคุมหมดเลยนะครับผม ป้าบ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 ตายนะครับผมจังหวะนี้ มันแรงอยู่นะครับผมแต่ตัวมันเล่นยากนะครับผมกว่ามันจะเก็บ stack ได้4ทิศนะครับผมตัวนี้นะ Tachi นะครับผม พี่นนท์เรียก Tachi แล้วกันนะส่วนมากเขาอ่านเป็น Tachi นะครับผมแต่พี่นนท์อ่านเหมือนชื่อพี่นนท์เลยนะครับผมนนทจินะ มันเฟี้ยวกว่ามันเฟี้ยวกว่า โอเค จังหวะนี้ก็ได้ blue อีกแล้วเห็นไหมเขาแทบไม่ได้ blue เลยนะครับผมทีมฝั่งเขานะโอเคจังหวะนี้ไอรีคิดว่าตัวเองแน่นะครับผมเข้ามาก็ล่อมาล่อเพื่อนตายนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยหมดตี้นะครับผมจังหวะนี้ เป็นเพราะไอรีตัวเดียวเลยนะครับผมห้าวเขาคิดว่าเขาเปรี้ยวนะครับผมเขาคิดว่าเขาเปรี้ยวก็ได้นะจังหวะนี้ก็จบไปนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรอชมคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ